ผลที่ออกก็จะเป็น037นะครับแล้วก็ล่าง95นั่นแหละครับเนาะก็มานะครับในงวดที่4งวดติดแล้วนะครับในงวดนี้ก็มาตรงๆนะครับ037เนาะ นะครับก็ขอให้เป็นงวดที่5งวดติดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีสมาชิกขอกันเข้ามานะครับว่าอยากให้คำนวณนะครับ3ตัวบนนะครับสูตรใหม่นะครับย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ4งวดติดคำนวณนะครับก็งวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะครับเนาะเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นงวดที่5งวดติดไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์ในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวย3ตัวบนนะครับในงวดนี้ด้วยนะครับเนาะ นะครับเราก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับสูตรนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงสูตรนะครับก็คือเอาให้ดูแบบง่ายๆนะครับเนาะที่เอาแบบที่ผมไม่เคยทำสูตรแบบนี้มาก่อนนะครับจะได้ดูง่ายๆเนาะนะครับถ้าใครดูแบบนี้ง่ายๆก็เม้นเข้ามานะครับว่าให้ผมทำสูตรแบบนี้แหละนะครับจะได้ดูง่ายๆเนาะนะครับถ้าแบบนี้ถูกใจกันก็เม้นกันเข้ามานะครับก็ เข้ามาตั้งแต่วันที่16นะครับ16กันยายน ก็สูตรนี้อาจจะมาตรงบ้างกลับบ้างเนาะนะครับก็ลองมาดูกันนะครับ ก็เราจะนำผลก่อนหน้านี้นะครับผลวันที่1กันยาเนาะเพื่อที่จะหาวันที่16กันยานะครับ ก็เรามาหาในหลักร้อยกันก่อนเลยนะครับหลักร้อยก็จะนำนะครับ ในงวดที่แล้วมา แล้วก็ล่างก็จะเป็น79นำ3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างมานะครับ ในหลักร้อยนะครับเราก็จะ เริ่มนะครับ เอาในหลัก10บนนะครับคูณด้วยเลขคงที่2นะครับ72เป็น14ก็เท่ากับ14ต่อมานะครับเราก็จะนำเลขคงที่3นะครับมาคูณกับหลักหน่วยบน ตรงนี้นะครับ5คูณ3เป็น15นี่แหละครับ ต่อไปเราก็จะนำในหลักหน่วยเนี่ย2ตัวเนี้ยนะครับที่คูณกันมานะครับจะมาบวกกันนะครับ4บวกกับ5นะครับก็จะได้9นี่นะครับก็จะเป็น9เอาบวกกันตรงนี้ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับในหลักร้อย ต่อมานะครับในหลัก10 แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ4 7 5 7 9นะครับ สำหรับในหลัก10นี้นะครับ หน่วยบนนะครับตัวนี้เราจะดึงลงมาเลยนะครับก็จะเป็น5ตรงนี้นะครับต่อมาเราจะ นำเลขคงที่4เนี่ยนะครับมาคูณกับหลัก10ล่าง7คูณ4เป็น28ก็นำ5นะครับกับ8จะบวกกัน5บวกกับ8เท่ากับ13เนาะเอาเฉพาะในหลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็น3ต่อมาเราจะลดแต้มไปแต้ม1นะครับจาก3ก็จะเป็น2ประมาณนี้นะครับ ต่อมาในหลักหน่วย สำหรับในหลักหน่วยนะครับเหมือนเดิมนะครับเอา3ตัวแล้วก็2ตัวมา ส่วนในหลักหน่วยนะครับเราจะนำ นะครับ หลัก10ล่างเนี่ยนะครับคูณด้วยเลขคงที่3แล้วก็ หน่วยล่างเนี่ยนะครับคูณด้วยเลขคงที่6 7คูณ3เป็น21 9คูณ6นะครับเป็น54แล้วก็จะนำหลักหน่วยจับบวกกันนะครับก็จะเป็น1บวกกับ4ก็จะเท่ากับ5โอเคนะครับเราก็จะได้แล้วนะครับเราจับ3ตัวก็จะได้9 3 5แล้วก็9 2 5โอเคนะครับได้2ชุดเนาะก็สำหรับผลที่ออกเลยนะครับ ก็จะเป็น9 3 5นะครับล่าง90นั่นเลยครับเนาะก็มานะครับ935ตรงๆเลยนะครับ นั่นแหละครับเราสูตรนี้ก็งวดนี้มาตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในงวดของวันที่1ตุลาคม ก็ผลในงวดที่แล้วนะครับ ในหลักร้อยก่อนก็จะเป็น9 3 5นะครับล่าง90นะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนงวดที่แล้วก็นำ หลัก10บนนะครับคูณด้วยเลขคงที่2เหมือนเดิมนะครับ3 2เป็น6แล้วก็นำ3นะครับมาคูณ กับหลักหน่วยบนนะครับ5 3เป็น15ก็นำหลักหน่วย2ตัวนี้จับบวกกัน6บวกกับ5เท่ากับ11แล้วก็เฉพาะในหลักหน่วยก็คือ1นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในหลัก10เหมือนเดิมนะครับ9 3 5 9 0นะครับ เราก็หน่วยบนนี่ดึงลงมาเลยนะครับ ก็จะเป็น5ต่อมาก็นำ4นะครับมาคูณด้วย เลขคงที่4มาคูณกับหลัก10ล่างนะครับ9คูณ4นะครับได้36 แล้วก็นำ5กับ6บวกกันนะครับ ก็จะเป็น 11 เนาะก็คือ 1 ลดแต้มนะครับจาก 0 ลดไป 1 แต้มก็จาก 1 ลดไป 1 แต้มก็จะเป็น0นะครับงวดที่แล้ว 3 ลดไป 1 แต้มก็จะเป็น 2 ต่อมาในหลักหน่วย ก็นำ3ตัวเหมือนเดิมของงวดที่แล้วนะครับ ส่วนในหลักหน่วยเราจะนำ เลขคงที่3นะครับมาคูณกับหลัก10ล่างนะครับแล้วก็เลขคงที่6มาคูณกับหลักหน่วยล่างนะครับ93เป็น27 0คูณ6นะครับ0คูณอะไรได้0นะครับก็จะเป็น7บวกกับ0เท่ากับ7นะครับ เรามาจับ3ตัวก็จะเป็น1 1 7 1 1 7นะครับก็1 0 7โอเคนะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็น171นะครับแล้วก็83นั่นเลยครับก็ มาไม่ตรงนะครับ มาในชุดนี้นะครับ117ออกมา171ก็ถือว่ายังใกล้เคียงนะครับเนาะต่อมานะครับหาวันที่16ตุลาคม ก็ผลงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็น1หลักร้อยเนาะ171ล่าง83เหมือนเดิมนะครับนำเลขคงที่2มาคูณกับหลัก10บนนะครับแล้วก็เลขคงที่3มาคูณกับหลักหน่วยบน72เป็น14 1คูณ3ได้3ก็นำหลักหน่วยจับบวกกัน4บวกกับ3นะครับ เท่ากับ7ต่อมาในหลัก10ก็นำ171นะครับแล้วก็83โดยที่หลัก10เราจะนำหลักหน่วยบนดึงลงมาเลยนะครับ1ก็ตรงนี้นะครับแล้วต่อไปก็นำ เลขคงที่4นะครับมาคูณกับหลัก10ล่าง8คูณ4นะครับได้32ก็จะนำ1บวกกับ2นะครับ ก็จะได้3ต่อมาหลักหน่วย นะครับ171 83นะครับ ก็จะนำเลขคงที่3นะครับมาคูณกับหลัก10ล่างนะครับก็เลขคงที่6นะครับมาคูณกับหลักหน่วยล่างนะครับ8คูณ3นะครับเป็น24 3คูณ6นะครับเป็น18 3 6เป็น18ก็นำหลักหน่วย2ตัวนี้จะบวกกันนะครับก็จะเป็น8กับ4บวกกันนะครับก็จะได้12เนาะได้2ก็คือเอาเฉพาะในหลักหน่วยตรงนี้3เนาะผมลืมต้องลดแต้มนะครับ นี่เลยครับ ก็จะมี7 3 2แล้วก็7 2 2นะครับ โอเคนะครับสำหรับผล นะครับวันที่16นะครับ ตุลาคมนะครับเลขที่ออกก็จะเป็น372นะครับแล้วก็38ก็มาเนาะในชุดข้างบนนี้นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นนะครับในงวดของวันที่1นะครับพฤศจิกายน ก็เอาผลใน งวดก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น300เนาะ372นะครับแล้วก็38ก็เหมือนเดิมเลยนะครับโดยที่เราจะ ใช้นะครับก็คือหลักหน่วยบนเนี่ยนะครับจะคูณหลัก10บนคูณด้วยเลขคงที่2นะครับแล้วก็ หน่วยบนนะครับคูณด้วยเลขคงที่3 72เป็น14 2คูณ3นะครับ2 3เป็น6ก็จะนำ4บวกกับ6เนาะหลักหน่วยบวกกันนะครับก็จะเป็น0ต่อมานะครับก็จะเป็นในหลัก10นำ3 7 2นะครับของงวดที่แล้วเนาะ โดยที่นำหน่วยบนนะครับดึงลงมาเลยนะครับก็จะเป็น2แล้วก็นำเลข4เนี่ยนะครับมาคูณ นะครับกับหลัก10ล่างนะครับ3 4นะครับเป็น12ก็หลักหน่วยบวกกันเนาะก็นำ2บวกกับ2นะครับก็จะเท่ากับนะครับ4นะครับลดแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับจาก4ก็จะเป็น3ต่อมาในหลักหน่วยนะครับ ก็นำ3 7 2 3 8เหมือนเดิมนะครับหลักหน่วยเราจะนำนะครับ เลขคงที่3นะครับคูณกับหลัก10ล่างนะครับแล้วก็เลขคงที่6นะครับคูณกับหลักหน่วยล่างนะครับ3คูณ3นะครับเป็น9 8คูณ6นะครับ8 6เป็น48นำหลักหน่วยจับบวกกันนะครับก็จะเป็น9บวกกับ8นะครับก็จะได้7จับ3ตัวนะครับก็จะมี0 4 7แล้วก็0 3 7นะครับสำหรับผลที่ออกเลยนะครับผลที่ออกก็จะเป็น0 3 7นะครับแล้วก็ล่าง95นั่นแหละครับเนาะก็มานะครับในงวดที่4งวดติดแล้วนะครับในงวดนี้ก็มาตรงๆนะครับ037เนาะ นะครับก็ขอให้เป็นงวดที่5งวดติดนะครับในงวดของวันที่16พฤศจิกายนนะครับหลักร้อยหาหลักร้อยก็เอา งวดที่แล้วนะครับมา ล่างก็จะเป็น95นะครับ ก็นำเลขคงที่2นะครับคูณกับหลัก10บนนะครับแล้วก็เลขคงที่3นะครับคูณกับหลักหน่วยบนนะครับ3 2เป็น6 7 3นะครับเป็น21นำ6กับ1บวกกันนะครับหลักหน่วยบวกกันเนาะก็จะได้7ต่อมาในหลัก10นะครับหลัก10นะครับเอา0 3 7 9 5นะครับ ดึงหน่วยบนลงมาเลยนะครับ7เนาะแล้วก็นำเลขคูณที่4นะครับบวกคูณกับหลัก10ล่างนะครับ9คูณ4นะครับได้36นะครับแล้วก็นำหลักหน่วยบวกกันนะครับ7บวกกับ6นะครับก็ได้3ลดแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น2นะครับ ต่อมาในหลักหน่วยนะครับก็คือนำ0 3 7แล้วก็95นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็นำเลขคูณที่3หลัก10ล่างนะครับ6กับหลักหน่วยล่างนะครับ3คูณ9นะครับ27 5คูณ6นะครับเป็น30ก็จะบวกกันนะครับหลักหน่วยบวกกันนะครับ7บวก0นะครับก็ได้7โอเคนะครับจับคู่ออกมานะครับ ก็จะเป็น7 3 7 7 2 7งามงามครับหมวดนี้เลขออกงาม นะครับก็ลองนำไปตัดดู7 2 7 3หรือนำตัดไป77นะครับหรือจะเป็น72นะครับ77นี่ก็ลองดูนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับ2ชุดนี้เท่านั้นนะครับก็ขอให้เป็นงวดที่5งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ เป็นไงครับสูตรแบบนี้นะครับก็เห็นว่าถ้าสมาชิกนะครับดูง่ายๆนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะนะครับสำหรับในสูตรแบบนี้เนาะเดี๋ยวได้ดูง่ายๆนะครับเนาะนะครับขั้นตอนจะไม่ต้องยุ่งยากนะครับถ้าว่าสูตรนี้ดูง่ายๆนี่ยังไงก็เมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวในงวดถัดมา ในงวดถัดไปนะครับเดี๋ยวทำสูตรแบบนี้นะครับออกมาให้ดูกันนะครับจะได้ดูง่ายๆเนาะนะครับจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็หวังว่าสูตรนี้จะเดินดีนะครับเข้ามาต่อเนื่องนะครับสำหรับใครยังไม่อยู่ในโค้งสุดท้ายชุดล่างนะครับเน้นเฉพาะชุดล่างนะครับก็ตรงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ในชุดบนล่างนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องเน้นแล้วนะครับเพราะว่างวดที่แล้วพลาดไปเนาะ นะครับสลับเข้าสลับสูตรกันบ้างนะครับเนาะอย่าเข้าบ่อยไลน์นะครับเดี๋ยวเขาจะรีบไปอันนะครับเนาะนะครับก็เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับได้ดูกันนะครับชุดโค้งสุดท้ายบนล่างเนาะนะครับเดี๋ยวมาเน้นๆให้6คู่นะครับเนาะ นะครับยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ